เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่า รวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องที่เป็นนักสะสม แล้วก็คนที่มีใจรัก ชอบในการสะสมทั้งเหรียญกษาปณ์ธนบัตรหรือแม้แต่สแตมป์นะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องให้เกียรติเข้ามารับชม ครับผมวันนี้ครูโด่งนะครับ อย่างที่ครูโด่งเคยทำคลิปแล้วก็คุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องหลายๆคนหลายๆท่านนะครับ ถึงเหรียญกษาปณ์ที่ครูโด่งตามหาอยู่นะครับ ก็คือวันนี้นะครับครูโด่งจะนำทั้งสองเหรียญนี้นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญหนึ่งบาทของในหลวงรัชกาลที่สิบ แล้วก็เหรียญหนึ่งบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้านำมาให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องได้ทราบกันนะครับ ว่าเหรียญสองเหรียญนี้ครูโด่งตามหาอยู่นะครับ แล้วก็ครูโด่งให้ราคาสูงด้วย ให้ราคาสูงถึง หนึ่งพันสองร้อย บาท แล้วก็อยากจะบอกกับเพื่อนๆพี่น้องนะครับ รับชมให้จบนะครับ เพราะว่าจะมีสาระแล้วก็พร้อมกับสถานที่หรือว่าข้อมูล ช่องทางการติดต่อครูโด่งนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ครับผมสำหรับเหรียญแรกนะครับ จะเป็นเหรียญหนึ่งบาทนะครับ เหรียญหนึ่งบาทของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ สำหรับเหรียญหนึ่งบาทของในหลวงรัชกาลที่สิบเนี่ย ปัจจุบันนะครับที่มีอยู่ในระบบหมุนเวียนก็จะมีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม นะครับ แล้วก็ใกล้จะมี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ออกมาแล้ว สำหรับเหรียญที่ครูโด่งตามหาอยู่จะเป็นเหรียญหนึ่งบาทปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ เหรียญหนึ่งบาทปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถ้าเกิดใครมีเหรียญหนึ่งบาทของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครูโด่งแนะนำนะครับ ลองลองจับเหรียญมาแล้วก็หมุนมาดูนะครับ ตอนนี้เหรียญที่ครูโด่งตามหาคือ เดี๋ยวลองลองดูนะครับ นี่คือเหรียญปกตินะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ เหรียญปกติก็จะเป็นด้านหัวแล้วก็ด้านก้อยนี่หันไปทิศทางเดียวกันนะครับ แต่เหรียญที่ครูโด่งตามหานะครับ ขอเป็นพระเศียร ตรงนะครับ พระเศียรตรงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตอนนี้ครูโด่งยังไม่ได้มาเลยนะครับ ตอนที่เหรียญออกมาใหม่ๆปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครูโด่งก็ได้มาแล้วนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครูโด่งก็ได้มาแล้ว ตอนนี้ครูโด่งตามหาเหรียญหนึ่งบาทปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ เหรียญถ้าใครมีพระเศียรตรงนะครับ ครูโด่งให้ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลย ครูโด่งเชื่อว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทนี่สูงกว่าหลายๆที่ด้วยซ้ำไป เพราะว่าครูโด่งซื้อมาก็เพื่อใช้ในการสะสมนะครับ นี่คือเหรียญแรกที่เราจะมาพูดมาคุยกันนะครับ ไม่ต้องทำอะไรมากครับ แค่หยิบแบบนี้แล้วหมุนดูนะครับ ถ้าเป็นพระเศียรตรงนี้ก็ทักทายพูดคุยกันเข้ามานะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม นี่คือเหรียญแรก เดี๋ยวมาดูเหรียญที่สองนะครับ เหรียญที่สองก็คือเหรียญนี้ เหรียญที่สองก็จะเป็นเหรียญหนึ่งบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ จะเป็นเหรียญที่ระลึกปีกาญจนาภิเษกนะครับ ฉลองครบรอบกาญจนาภิเษกนะครับ ห้าสิบพรรษา ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ ปกติที่ดีไซน์ออกมาเนี่ยเขาจะดีไซน์ออกมาในลักษณะที่เป็นพระเศียรตรงแบบนี้นะครับ แต่ครูโด่งไม่ได้ตามหาพระเศียรตรงนะครับ ครูโด่งตามหาเหรียญพระเศียรกลับชนิดราคาหนึ่งบาทนะครับ ใครมีเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาท พระเศียร กลับหรือพระเศียรสลับครูโด่งให้ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับนี่ครับทั้งสองเหรียญนี้นะครับทำความเข้าใจกันให้ดีๆนะครับทำความเข้าใจกันให้ดีๆถ้าใครมีเหรียญพระเศียรกลับหรือพระเศียรสลับในเหรียญกาญจนาภิเษกครูโด่งรับซื้อ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเพราะฉะนั้นถ้าศึกษาให้ดีนะครับทั้งสองเหรียญนี้ครูโด่งให้ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทแต่ขอให้มีนะครับแล้วก็เป็นเหรียญตามที่ครูโด่งต้องการถ้าเกิดใครมีนะครับก็สามารถติดต่อมาที่ ไลน์ ไอ ดี โด่ง เอ ซี สองสามเจ็ดห้า นะครับหรือว่ามาที่ Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin แต่ขออนุญาตนะครับครูโด่งถ้าเกิดใครมีเหรียญที่นำมาจำหน่ายให้ครูโด่งและเป็นเหรียญที่ครูโด่งต้องการนี่ อันดับแรกครูโด่งตอบกลับเลยนะครับเพราะว่าเราต้องการนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครมีเหรียญครูโด่งประเมินนี่ให้หน่อยครูโด่งลักษณะนี้เป็นยังไงอันนี้อาจจะตอบช้านิดนึงนะครับยังไงก็อยากให้ทำความเข้าใจกันนะครับนี่ครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีสองเหรียญแบบนี้นะครับเหรียญหนึ่งบาทปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองพระเศียรตรงนะครับ เหรียญหนึ่งบาทในหลวงรัชกาลที่สิบพระเศียรตรงสองพันห้าร้อยหกสิบสองครูโด่งให้ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครมีกาญจนาภิเษกพระเศียรกลับหรือว่าพระเศียรสลับครูโด่งก็ให้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเช่นเดียวกันครับผมวันนี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับนี่คือเหรียญที่ครูโด่งต้องการด่วนนะครับ สำหรับวันนี้ โชคดีมีความสุขสวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you.